ขอให้เป็นเขาได้ไหม คนที่เราพยายาม คนที่เราอยากจะรัก คนที่เราอยากจะดูแลต่อจากนี้ เราไม่เคยรู้สึกกับใคร เข้ากับคนนี้มาก่อนเลย เพราะฉะนั้น โชคชะตาขอให้เป็นคนคนนี้ได้ไหม ที่เราจะได้รักอยู่เคียงข้างกัน เพราะจากที่เราไม่เคยเชื่อเรื่องเนื้อคู่ ไม่เคยเชื่อเรื่อง twin flame เรารู้สึกเชื่อเพราะเขา มันมีความผูกพันอะไรบางอย่างที่มากขึ้น เพราะเขา แต่ในวันนี้มันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นทำให้ความสัมพันธ์นี้มีปัญหา ไพ่บอกได้ไหมว่าทำยังไง ถึงจะทำให้เขาอยู่ในชีวิต และจะทำให้เขาเป็นคนของเราจริงๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่หมอกูณฐ์ไพ่ยิปซีครับ วันนี้เราจะมาส่อง วันนี้เราจะมาดูกันว่า จะมีหนทางบ้างไหมที่ทำให้ความรักครั้งนี้ที่มีปัญหาอยู่สมหวังขึ้นมานะครับ เราจะมาดูกันในคลิปนี้ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องขออนุญาตเปิดดูพลังงานเบื้องต้นก่อนว่า เจ้าของคำทำนายนี้เป็นใคร ถ้าใช่ถ้าตรงไปกันต่อนะครับ เพราะไพ่อาจจะอยากบอกอะไร แต่ถ้าสมมติไม่ใช่ไม่ตรงไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาดูรอดูในคลิปต่อไป ไพ่ครับบอกด้วยครับว่าเจ้าของพลังงานนี้เป็นใคร ไพ่ห้าเหรียญครับ ไพ่ห้าเหรียญนี้ที่นี้มันจะมีอย่างหนึ่งที่มันแตกต่างกัน แตกต่างกันที่ว่าในเรื่องของสถานะความรู้สึกอะไรบางอย่างคุณจะเหนือกว่าเขา คุณเองอาจจะมีสถานะอะไรบางอย่างที่เหนือกว่าเขานิดนึง หน้าที่การงานหรือตำแหน่งอะไรบางอย่างคุณจะมีเหนือกว่าเขา หรือถ้าเป็นที่ทำงานเดียวกันคุณเองอาจจะเป็นหัวหน้า ส่วนเขาเองอาจจะเป็นลูกน้องก็ได้ พอดูจากหน้าไพ่ตัวคุณเองเนี่ยดูอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างดีกว่าเขา หรือแม้กระทั่งปัญหาชีวิตอ่ะ คุณมีชีวิตปกติ แต่เขาเองอาจจะมีปัญหามากกว่าคุณขึ้นมาในหนึ่ง step นะครับ อันนี้พลังงานแรก พลังงานต่อไป คุณเองมีความผูกพันหรือมีความรู้สึกอะไรบางอย่างกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะคุณเองอธิษฐานและขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยเขา เพื่อช่วยความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้หนักมาก จากที่ไม่เคยไหว้พระหรือขอพรหรือสวดมนต์เพื่อความสัมพันธ์อะไรเลย แต่ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์แรก ที่คุณบนบานศาลกล่าวไหว้พระขอพรเพื่อความสัมพันธ์นี้มันราบรื่นและไปได้ดี และหน้าไพ่ปิดท้าย The Sun คุณคาดหวังนี่คือความสุขความเริ่มต้นอะไรบางอย่างจากคุณ คุณเองพ้นเจอปัญหาชีวิตเยอะแยะมามากมาย คุณเลยรู้สึกว่าคุณอยากให้คนคนนี้เป็นคนที่ใช่ อยากให้คนคนนี้เป็นคนที่คุณอยากที่จะอยู่ด้วยเป็นทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นคุณยอมทุ่มเทหมดหน้าตักทั้งความรู้สึก หน้าที่การงานการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่รวมถึงสิ่งที่คุณไม่เคยเชื่อกลับมาเชื่อ แม้กระทั่งการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้รักครั้งนี้สมหวังนะครับ ใครมีพลังงานแบบนี้ไปกันต่อ เพราะไพ่ ไม่ต้องไม่รอเรือเพราะไพ่อาจที่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับสถานะความสัมพันธ์นี้ของคุณนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเจาะลึกเรื่องนี้อยากที่จะมาดูพี่หมอนี่เป็นพลังงานรวมหนูขอดูเป็นพลังงานส่วนตัวได้ไหมเอาพลังงานของหนูกับพลังงานของเขาเพื่อที่จะให้ไพ่บอกอะค่ะว่าทำยังไงให้หนูกับเขาอะสามารถที่จะไปกันต่อได้แก้ไขปัญหาไปกันต่อได้แล้วก็สามารถสมหวังในความรักครั้งนี้ได้ก็สามารถทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้เราจะมาช่วยไขเราจะมาช่วยทำทุกอย่างเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางที่มันถูกต้องนะครับ เอาล่ะแต่ว่าตอนนี้มาดูพลังงานรวมกันก่อนว่าไพ่อยากจะบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์นี้ที่เราพยายามอยู่ แนวไพ่ Judgment แนวไพ่ Justice เปิดมาอย่างดีอ่ะขอละขอละขออย่าเป็นอย่างคำทำนายนะถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ตรงไปเลยนะ จริงๆแต่ถ้าใช่ถ้าตรงมันเจ็บปวดนะJudgment มีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันแปลกประหลาดแล้วก็ แปลกมากในความรู้สึกของเราเราไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนในความรู้สึกนี้ Justice ใครคนนั้นหรือแม้กระทั่งเรา มีข้อกฎหมายอะไรที่บางอย่างผูกมัดและผูกพันกันอยู่ เป็นไปได้มากๆเลยครับที่มีคนใดคนหนึ่งเคยแต่งงานแล้วหรือยังแต่งงานอยู่หรือมีสถานะที่มีคำว่าสมรสครองอยู่ บังเอิญได้คุยกันบังเอิญได้เข้าใจกัน บังเอิญได้มองเห็นปัญหาอะไรบางอย่างของเขา บังเอิญ ได้คลิกบางสิ่งบางอย่างร่วมกันแต่ เป็นไปไม่ได้ทำได้เพียงแค่คุยกันไปเรื่อยๆท่ามกลางกับความสัมพันธ์ที่ต้องย้ำกับตัวเองลึกๆในใจว่ามันอาจจะไม่ถูกต้อง เฮ้ยเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ ไม่ว่าจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงไม่อยากให้ไปต่อในคลิปนี้เลยเพราะถ้าไม่เป็นจริงเรารอดูคลิปต่อไปได้แต่ถ้าเป็นจริงมันจะเจ็บมากๆเลยต่อไปอ่ะเพราะฉะนั้น ถ้าใจไม่แข็งอย่าเลื่อนต่อนะครับ ถ้าอย่างนั้นจะเกิดอะไรขึ้นในสถานะความสัมพันธ์นี้ในเมื่อเราโจหัวมาว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้แต่มันมีเรื่องของทะเบียนสมรสขึ้นมาเรื่องมีข้อกฎหมายขึ้นมา มันจะเป็นยังไงต่อ เดสรอบางสิ่งบางอย่างจบเพื่อการเปลี่ยนแปลง ลึกๆคุณเองคาดหวังอะไรบางอย่างให้เขาจบแต่ตัวคุณเองไม่ได้อย่าคิดแบบนั้นอย่าคิดแบบนั้นมันจะเราจะเป็นคนไม่ดีแต่ในใจหนึ่งเมื่อไหร่เขาสองคนจะจบกันสักที ในบางครั้งเวลาที่อยู่คนเดียวก็ภาวนาให้เขากับคนนั้นจบกันเลิกกัน ในอีกใจหนึ่งไม่เราอย่าเป็นคนร้ายขนาดนั้น เถียงกันแบบนี้ตลอดเวลาเลยในความรู้สึกของคุณ ต่อไปเขาแบ่งปันเวลาบางส่วนมาให้กับคุณคุณดีใจมากคุณมีความสุขมากแต่ในบางครั้งคุณก็รู้สึกเหนื่อยคุณก็รู้สึกเศร้าคุณก็รู้สึกกังวล ฝ่ายชายเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากฝ่ายคนนั้นน่ะเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากถามว่าดียังไงเขาดูแลคุณดีมาก take care คุณดีมาก take care จนทำให้คุณรู้สึกว่าเขารักคุณ แล้วก็ไม่ได้รักอีกฝ่ายเลยเขาเองอาจจะอยู่ด้วยหน้าที่ด้วยอะไรบางอย่างมาเลยทำให้คุณมีความรู้สึกเชื่อ ว่าวันหนึ่งความรักความสัมพันธ์ของเขาจะจบลงแล้วก็หันมาเลือกคุณ ด้วยคำพูดอะไรบางอย่างของฝ่ายชาย ถ้าอย่างนั้น ความสัมพันธ์ใน3 เดือนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไหนดูซิระหว่างคุณกับเขา <laughs> คุณยังอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่เป็นรองด้วยไพ่ High Priestess มันจะหม่นหมองแบบนี้ในช่วงเวลากลางคืนคุณจะหม่นหมองและว่างเปล่ามากๆเลย เพราะช่วงเวลากลางคืนมันเป็นช่วงเวลาที่เขาอยู่กับครอบครัว คุณเลยหม่นหมอง คุณเลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง อ่ะ ไปต่อ ใช่เขาอยู่กับครอบครัวจริงด้วยไพ่ครอบครัวขึ้นมา อ่ะอีกหนึ่งใบปิดท้าย ลึกๆคุณอยากพยายามที่จะเอาชนะเขาเหมือนกันนะ พยายามจะเรียกร้องแต่ทุกครั้งที่คุณพยายามที่อยากจะเอาชนะในความสัมพันธ์พยายามจะเรียกร้องในความสัมพันธ์คุณก็เจ็บปวดทุกครั้ง มันจะมีเรื่องราวของความเจ็บปวดย้อนกลับมาทำร้ายคุณในทุกๆครั้ง การตกอยู่ในสถานะความสัมพันธ์นี้ไม่ดีเลยสำหรับคุณ ยิ่งในช่วงเวลากลางคืนในช่วงเวลาที่เขาเองให้ความสำคัญกับคุณไม่ได้ คุณยิ่งเจ็บปวดคุณยิ่งรู้สึกแย่ ยิ่งพยายามเรียกร้องยิ่งหนัก เอาล่ะมา คลิปเนี่ยมันอยู่ได้แค่10 นาที ผมเองอาจจะตอบคำถามทุกอย่างคาใจของคุณไม่ได้นะ คำถามสุดท้ายไพ่สรุปให้หน่อย คุณเต็มไปด้วยความขัดแย้งอะไรบางอย่างในใจที่ไม่ลงตัวและไม่รู้เลยว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตของคุณ แต่คุณก็ยังดึงดันที่จะถือสถานะความสัมพันธ์นี้ไว้คุณไม่พร้อมที่จะปล่อยคุณไม่อยากที่จะปล่อยใจของคุณไม่ไหวเลยที่จะปล่อย แต่คุณเอง ก็ตัดสินใจว่าเราควรที่จะปล่อย หรือเราควรที่จะไปต่อดี มันเกิดเป็นภาวะความสับสนที่คุณเองก็หาคำตอบไม่ได้แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่คุณยังนั่งอยู่ที่เดิมคุณยังไม่รู้เลยว่าควรที่จะปล่อยหรือไปดี ในใจของฝั่งของความถูกต้องคุณตัดสินใจว่าจะปล่อยแล้ว แต่ทันทีที่เขากลับมาคุยพูดดีพูดจาคำหวานอะไรบางอย่างให้กับคุณ คุณก็ปล่อยเขาไม่ได้ คุณก็ทำใจไม่ได้ที่จะปล่อยเขา เพราะคุณบอกกับตัวคุณเองว่าคุณรักเขาเกินกว่าที่จะเจ็บ คุณรักเขาเกินกว่าที่จะปล่อยเขาไป หากปล่อยเขาไปตัวคุณเองอาจจะบาดเจ็บ จนทนไม่ไหว หวังว่าจะไม่มีใครอยู่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับเพราะ มันเป็นคำทำนายที่เจ็บปวดมากค่ะคุณจะเป็นอย่างที่ผมทำนายทั้งหมดทุกอย่าง ใครที่อยากจะดูต่ออยากที่จะเจาะลึกดูดวงส่วนตัว ทักมาได้เลย นะครับใครที่เห็นคลิปนี้ผมจะให้ คิวภายในวันเลยในวันที่คุณทักนะครับ ก็เป็นกำลังใจสำหรับทุกๆความสัมพันธ์นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะครับ